สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พนักงานนิสสัน 3,000 คนในสเปนรวมตัวประท้วงหลังโรงงานถูกปิดกระทันหัน จากสถานการณ์โควิดในปัจจุบันส่งผลให้ประชาชนทั่วโลกต่างก็ได้รับผลกระทบล่าสุดพนักงานนิสสันนับพันคนในบาร์เซโลนาของสเปนออกมาประท้วงดุเดือดหลังนิสสันมอเตอร์ค่ายรถยักษ์ใหญ่สัญชาติญี่ปุ่นประกาศปิดโรงงานกระทันหันประกาศปลดพนักงานจำนวน 20,000 คนทั่วโลกหรือคิดเป็น 15% ของพนักงานทั้งหมดทำให้มีพนักงานตกงานทันทีอย่างน้อย 3,000 คนและสุ่มเสี่ยงที่จะตกงานอีก 25,000 คนซึ่งทำให้โรงงานทั้งญี่ปุ่นและต่างประเทศรวมถึงประเทศสเปนต้องปิดโรงงาน1แห่งจากทั้งหมด3แห่งในประเทศส่งผลให้มีพนักงานตกงาน 3,000 คนพนักงาน 3,000 คนต่างรวมตัวเดือดประท้วงต่อการตัดสินของโรงงานดังกล่าวต้องบอกเลยว่าสถานการณ์นั้นคุมไม่อยู่แล้วจริงๆขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ